พบกันทุกเช้าครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับนะประจำวันจันทร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับแม่ อดใจไม่ไหวต้องไปช็อปไปถอยมาจนได้ เสื้อของว่าที่แชมป์พรีเมียร์ลีกประจำปีนี้เห็นไงนะครับ Arsenal นะของเราในฐานะจ่าฝูงณตอนนี้นะครับ ก่อนที่จะเข้าช่วงฟุตบอลโลกอย่างที่บอกไปวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเก็บตกนะครับจากทั้งหมด สิบสี่ นัดที่ผ่านมาตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเลยนะผลงานใครเป็นอย่างไรนะครับผลงานแต่ละนัดของเราเป็นอย่างไรแล้วก็รวมกันทั้งเบื้องหลังของอาการบาดเจ็บของนักเตะ อ่าที่ว่าปกติแล้ว Arsenal เวลานักเตะเจ็บเนี่ยจะโคตรนานเลยไหม แต่เราได้ใครมาอ่าได้ใครมาเป็นหมอเป็นหมอระดับเทพหมอเทวดาหรือเปล่าทำให้นักเตะเราหายเจ็บกลับมาเร็วเดี๋ยววันนี้มีข้อมูลด้วยนะครับอ่ะเราเริ่มกันเลยเอ้าก่อนอื่นแหมอย่าลืม ผู้อุปถัมภ์ช่องหลักTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับ แล้วต้องอ้อขอบคุณด้วยเมื่อวานนี้นะครับช่วงประมาณสักหกโมงเย็นถึงทุ่มหนึ่งตอนนี้ ยอดผู้ติดตามยอด subscribe ทะลุห้าร้อยแล้วยังไง ขอบพระคุณสำหรับกำลังใจอย่างที่สุดเลยนะครับเพราะตั้งใจว่าตุลาอ่าสิ้นพฤศจิกายนเนี่ยอยากจะให้ทะลุสักห้าร้อย ช่องเล็กๆช่องหนึ่งนะครับ ค่อยๆเติบโต ร้อย ร้อยห้าสิบ สองร้อยรู้ไหมมันเป็นอาการลุ้นทุกวันนะครับแล้วเป้าหมายคืออยากให้จบพฤศจิกายนเนี่ยทะลุห้าร้อยแต่เมื่อวานนี้ทะลุห้าร้อยไปแล้วต้องกราบขอบพระคุณนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เป็นแรงใจสนับสนุนช่องTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับคนรักฟุตบอลคนรัก Arsenal ฟังง่ายๆสไตล์ง่ายๆนะไม่ซับซ้อนเลยอ่านอกจาก ขอบคุณสำหรับการติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ ต้องขอบคุณหลายท่านที่ครับช่วยนะสนับสนุนสินค้าของช่องอย่างที่เห็นเลยนะครับวันนี้มีทั้งวิตามินซีมีทั้ง โกโก้มีทั้งกาแฟแล้วก็มีทั้งเม็ดฟู่ที่สามารถทุกสิ่งอย่างที่มองอยู่เนี่ยช่วยทุกท่านในเรื่องของสุขภาพได้หมดเลยเนาะก็สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับก็วันนี้เอาประมาณแค่นี้เนาะ ขอบคุณสำหรับการให้การสนับสนุนช่องน้อยๆช่องนี้จริงๆนะครับอ่ะ Arsenal ครับเปิดฤดูกาลปี สองพัน ยี่สิบสอง เนี่ย ด้วยความเป็นม้านอกสายตาอยู่ดีกว่าลูกทีมของมิเกล อาร์เตต้านะครับ ใช้ระบบวัยรุ่นนะวัยรุ่นผสมกับพี่ใหญ่อยู่ สองสาม คนมีการดึงนักเตะระดับเกรด A มานะครับก็คือคาเบียนเจซุสนะแล้วก็โอเล็กซานเดอร์ชินเชนโกนะครับมาจากแมนซิตี้ได้ฟาโยวิเอล่ามานะครับนอกนั้นก็เป็น นักเตะที่มีอยู่แล้วมาร์ตินโอเดนการ์ดกาเบรียลมาเตเนลลี่นะครับกรานิตชาก้าโทมัสปาเต้พวกนี้กลับมาสมบูรณ์หมดนะเราเปิดฤดูกาลแบบคล้ายๆเป็นม้านอกสายตานะค่อยๆเล่นค่อยไปเราเปิดฤดูกาลวันที่หกสิงหาคมนะครับก็เจอทำศึกใหญ่เลยลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับเจอยกพลไปเซลเฮอร์พาร์ค ไปเจอกับลูกทีมของแพทริกเวล่านะครับคริสตัลพาเลซทำศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์แมตช์แรกก็เจอของหนักเลยนะครับแต่วันนั้นเนี่ย เราสามารถบุกไปชนะได้สองประตูต่อศูนย์จากการยิงของกาเบรียลมาเตเนลลี่นะครับแล้วก็การทำเข้าประตูตัวเองของ กองหลังของคริสตัลพาเลซก็ทำให้แมตช์แรกเราเก็บชัยชนะไปได้ แมตช์ที่สองวันที่สิบสามสิงหาคมนะ แมตช์นี้ก็ต้องทำศึกหนักกับจิ้งจอกสยามนะเลสเตอร์ซิตี้นะครับ เป็นการเปิดตัวกาเบรียลเจซุสแบบสวยงามจริงๆนะครับแมตช์นั้นเราชนะไปสี่ประตูต่อสองกาเบรียลเจซุสยิงไปสองลูกนะครับที่เหลือก็เป็นกรานิตชาก้าหนึ่งลูกแล้วก็กาเบรียลมาร์ติเนลลี่หนึ่งลูกนะ สองนัดผ่านไปมีหกแต้มเต็มหลายๆทีมเริ่มมองแล้ว เริ่มมองแล้วว่าเอ้ยมัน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 มาดีนะแต่ว่ามันเจอทีมท้ายตารางทีมอ่อนหรือเปล่าอ่าไม่ว่ากันนะครับแมตช์ที่สามเรายกพลวันที่ยี่สิบสิงหาคมครับเรายกพลบุกไป ไวท์เทลิตี้สเตเดียมครับเจอกับบอร์นมัธนะ มาร์ตินโอเดนการ์ดเปิดตัวได้อย่างสวยงามครับวันนั้นยิงไปสองลูกแล้วก็ น้องเล็กของเรานะครับที่เพิ่ง กองหลังเซนเตอร์ฮาฟที่เพิ่งดึงตัวกลับมาหลังจากที่ปล่อยให้ทีมในฝรั่งเศสยืมตัวไปสามปีวิลเลียมซาดิบานะครับ สามารถเปิดประตูแรกได้และฟอร์มเริ่มเข้าตา หลายๆคนเลยแมตช์นั้นเราสามารถบุกไปชนะบอร์นมัธได้สามประตูต่อศูนย์ สามแต้ม สามแมตช์เก้าแต้มโอ้โหเป็นไง มันสวนทางกับฤดูกาลก่อนเลยครับฤดูกาลก่อนสามแมตช์ศูนย์แต้มโดนยิงเก้านะ และยิงใครไม่ได้เลยแมตช์เมื่อปีที่แล้วแต่มาปีนี้เปิดทรงมาสวยงามมากครับสามแมตช์เก็บได้เก้าแต้มเต็มเลยนะวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมเรากลับมาเปิดบ้านทำลอนดอนดาร์บี้แมตช์อีกแล้วครับเจอฟูลแลมนะแมตช์นั้นเนี่ยมาร์ตินโอเดนการ์ดแล้วก็ กาเบรียลมากันเยสช่วยกันยิงให้เราชนะฟูลแลมต้องใช้คำว่าเฉือนเพราะฟูลแลมปีนี้มาดีเฉือนชนะฟูลแลมไปสองประตูต่อหนึ่งนะสี่นัดมีสิบสองแต้มเต็มหลายๆทีมเริ่มมองแล้วนะครับแมตช์ที่ห้าอ่าแมตช์ที่ห้าเราเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่าทีมแกร่งอีกทีมหนึ่งนะครับซึ่งตอนนั้นยังคุมทีมโดยพี่เจิดนะสตีเวนเจอราร์ดนะก็กาเบรียลเจซุสยิงนะครับแล้วก็มากาเบรียลมาเตลี่ก็ยิงคนละลูกทำให้เฉือนต้องใช้ว่าเฉือนชนะไปสองประตูต่อหนึ่งจริงๆเพราะว่าแอสตันวิลล่ามาดีขออนุญาตนะครับขอจิบโกโก้ก่อนเนาะ แม่มันชื่นใจอ่ะ ห้า แมตช์ สิบห้า แต้มเต็มเอาแล้ว ทะยานขึ้นไปอยู่เป็นจ่าฝูงอันดับหนึ่งทันทีนะครับ หลายทีมก็บอกว่าเอาแล้วครับ Arsenal เริ่มแล้ว เดี๋ยวก็เจอทีมใหญ่แล้วเดี๋ยวก็จะไม่รอดตอนนั้นเราเรายังไม่อยู่ในสายตานะทั้งๆที่เราอยู่เป็นเป็นเป็นทีมจ่าฝูง แมตช์ที่หกครับสี่กันยายนเราทำศึกหนักซึ่งถือว่าเป็นศึกหนักณตอนนั้นจริงๆยกพลไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะครับก็อย่างที่ทราบเราก็แพ้ไปสามประตูต่อหนึ่งแมตช์นั้นโบโยซาก้ายิง หลายๆท่านก็บอกเราไม่ได้แพ้ด้วยรูปเกมนะครับเราแพ้ด้วยจังหวะ ก็ก็เป็นที่ยอมรับแล้วนะว่าเราไปเล่นที่แมนยูแต่เราบุกใส่กระหน่ำแบบแบบแบบเล่นในบ้านน่ะ ตอนนี้ทุกแมตช์ที่เราเห็นแล้วกันนะครับว่าในสายตาผมนะผมว่าแมน ทีม Arsenal ของเราเนี่ยไม่ว่าเล่นที่ไหนก็จะเล่นเหมือนเดิมคือ ใส่เกียร์สามเกียร์สี่เกียร์ห้าเดินหน้าลุยอย่างเดียวไม่สนด้วยว่าบ้านใครนะแมตช์นั้นเราเจอแมนยูก็แพ้จังหวะไปนะครับสามประตูต่อหนึ่ง เกิดคำถามแล้วว่านั่นไง เจอทีมใหญ่ เสร็จอีกแล้ว <laughs> เสร็จอีกแล้วนะครับก็หลายคนก็คิดอย่างนั้นนะ แต่ลูกทีมของอาร์เตต้าและตัวมิเกลอาร์เตต้าไม่ได้คิดแบบนั้นนะครับ เขานำความผิดพลาดนะนำความผิดพลาดที่เห็น มาแก้ไขนะ วันที่สิบเอ็ด กันยายนเนี่ยต้องเลื่อนแมตช์ Arsenal กับเอเวอร์ตันออกเพราะช่วงนั้นเป็นช่วงพิธี ทางของอังกฤษนะครับพิธี ในงานพระราชพิธีเสด็จสวรรคตของควีนอลิซาเบธที่สองช่วงนั้นก็เลยทำให้ฟุตบอลเนี่ยต้องเลื่อนออกไปแมตช์ Arsenal กับเอเวอร์ตันก็ต้องเลื่อนออกไปนะตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยนะว่า จะไป แข่งเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวคงไปอัดเอาตอนท้ายๆนะครับแมตช์ต่อมาครับสิบแปดกันยายนหลังจากพระราชพิธีเสร็จแล้วเนี่ย Arsenal ต้องบุกไปเยือนทีมแกร่งต้องใช้ทีมแกร่งทีมหนึ่งนะครับ พึ่งอารวาสนะครับเบรนท์ฟอร์ดที่พึ่งโอ้โหเจอใครทีมใหญ่เจอเนี่ยระเนระนาดหมดเลยนะครับเราไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดแต่นะครับ เราทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายด้วยการช่วยกันยิงของวิลเลียมซาลิบาคาริเบียนเจซุสและ เปิดตัวฟาบิโอวิโอล่านะครับชนะไปสามประตูต่อศูนย์ กลับขึ้นมาเป็นที่น่าจับตามองอยู่แล้วหลังจากที่เราแพ้ไป วันที่หนึ่งตุลาทำศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์โอ้โหแมตช์นี้เป็นแมตช์ที่ ตั้งหน้าตั้งตารอคอยแล้วครับถ้าลอนดอนดาร์บี้แมตช์เนี้ยจะมองหาทีมอื่นไม่ได้แล้วจะต้องเป็นท็อตแนมฮอตสเปิร์ม ลูกเจี๊ยบจากลอนดอนนะครับที่จะพูดเสมอว่า London is white ไม่ใช่นะครับ London is red นะบอกตามตรงนะแมตช์นั้นปืนยิงไก่กระจุยไปเลยฮะสามประตูต่อหนึ่งครับโทมัสปาเตกาเบรียลเจซุสและกานิชชาก้า ช่วยกันอัดไก่นะกับลอนดอนกลับบ้านแบบไม่ค่อยถูกเลยสามประตูต่อหนึ่ง วันที่ เก้า ตุลาคมหลังจากที่เราทำศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์แล้วเนี่ย เราต้องมีศึกใหญ่อีกศึกหนึ่งครับมียอดทีมโคตรทีมของพวกพี่ๆนะฮะหงแดงลิเวอร์พูลมาเยือนในวันที่ เก้า ตุลาคมนะครับแมตช์นั้นเป็นแมตช์ที่สนุกมีหลาย มีหลายอย่างที่ต้องพูดถึงนะครับแล้วก็เป็นเกมที่ค่อนข้างสนุกและก็ ผมชอบเกมแบบนี้เป็นเกมที่สู้กันด้วยฟุตบอลสู้กันด้วยแท็กติกไม่มีนอกเกมไม่มีตุกติกไม่มีอะไรเลยแมตช์นั้นต้องใช้คำว่าเฉือนเพราะลิเวอร์พูลมาดีครับ แมตช์นั้นเนี่ยมาร์ติเนลลี่อ่ะยิงหนึ่งลูกแล้วก็ บูกาโยซาก้ายิงสองลูกทำให้เฉือนชนะไปสามประตูต่อสองหลังจากนั้นเราถูกจับตามองทันทีนะครับว่าเฮ้ยมันเจอทีมใหญ่มันเอาอยู่เว้ย นะครับก็ ถือว่าเป็นที่จับตามองแล้วเราขึ้นที่หนึ่งอย่างองอาจเลยตอนนั้นตอนนั้นแต้มจะสูสีสูสีกับแมนซิตี้นะครับ วันที่ สิบหก ตุลาคมครับยกพลไปเยือนทีมแกร่งครับเอลเลโรสนะครับยอดทีมในตำนานลีดยูไนเต็ดแมตช์นั้นเราก็ชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์จากการยิงของบูกาโยซาก้านะวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมตามปกติจะมีแมตช์ที่เราจะต้องเจอกับเปิดบ้านเจอทีมอันดับหนึ่งของลีกเลยนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ เรามีแมตช์ที่จะต้องไปเตะยูโรปาลีกนะครับก็เลยคุยกันแล้วทั้งสองทีมแมนซิตี้ก็ต้องขอบคุณนะครับว่าแมนซิตี้เขาก็ใจดีที่ยอมเลื่อนให้นะก็ทำให้แมตช์เจอกับแมนซิตี้เนี่ย ก็ต้องไปเป็นท้ายๆฤดูกาลอีกแล้วนะครับ วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมช่วงนั้นเราก็จะมีแมตช์เตะกับยูโรปาลีกเสมอบ้างแพ้บ้างอะไรไหมประมาณนั้นนะครับส่งตัวสำรองลง เรากลับมาที่พรีเมียร์ลีกครับวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาเรายกพลไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันแมตช์นี้แหละครับที่ทำให้หลายคนเกิดคำถามเอ๊ะอีกแล้วว่า ฟอร์มหล่นอีกแล้ววัยรุ่นฟอร์มตกอีกแล้วหรือเปล่า แมตช์นั้นเนี่ยเราเสมอเซาท์แฮมป์ตันไป หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับบูโย กานิชาก้าเป็นคนยิงประตูให้แล้วก็ เราถูกตามตีเสมอจากอัมสตรองก็ทำให้เราแต้มหล่นนะครับหลายทีมก็เริ่มตั้งคำถามอีกแล้วว่าเอาละเริ่มสะดุด สะดุดกับทีมเล็กด้วยนะครับว่าเราจะเป็นยังไงหลังจากนั้นครับวันที่ สามสิบ ตุลาคม เราเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับยอดทีมในอดีตอีกแล้วสิงห์สั่งป่าจากป่าเชอร์วูดนะครับ แมตช์นี้เราระเบิดฟอร์มต้องใช้คำว่าระเบิดฟอร์มจริงๆนะครับ กาเบรียลมาเตลี่ยิงหนึ่งลูกและเป็นแมตช์แจ้งเกิดของลีส นิลสันซึ่งลงมาแทนบูกาโยซาก้าที่มีอาการบาดเจ็บ ลีสนิลสันยิงสองประตูโทมัสปาเต้ยิงหนึ่งและปิดท้ายด้วย กัปตันโอเดนการ์ดแมตช์นั้นเราชนะไปห้าประตูต่อศูนย์ แมตช์ถัดมาลกยกพลไปเยือน วันที่หกนะครับวันที่หกพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยต้องทำศึกหนักอีกแล้วกับลอนดอนดาร์บี้แมตช์เจอกับ ยอดทีมจากลอนดอนอีกทีมหนึ่งครับสิงโต น้ำเงินครามนะเขาใช้คำว่าอย่างนี้นะครับเชลซีต้องไปเยือนถึงเชลซีซึ่งไม่ไม่ไม่ใช่แมตช์ง่ายแต่ว่า กาเบรียลมากันเยสก็สามารถยิงประตูเราด้วยรูปเกมที่เหนือกว่าจริงๆนะครับใครไม่เชื่อไปดูย้อนหลังได้ว่าแมตช์กับเชลซีเรากดเชลซีซะแบบไม่รู้เลยว่าเล่นที่ไหนชนะเชลซีไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับและแมตช์ล่าสุดต้องไปเยือน งานยากอีกแล้วครับล่าสุดที่ผ่านมาเมื่อวันเสาร์ตีสองสี่ห้านี่เองนะเราสามารถที่จะชนะ ทีมแกร่งอีกทีมหนึ่งแต่แม้ว่าทีมตอนนี้จะอยู่ท้ายตารางนะครับแต่ก็ถือเป็นทีมแกร่งถ้าใครดูรูปเกมก็จะเห็นว่าวูฟแฮมตันเล่นดีนะครับกัปตันโอเดนการ์ดซัดสองประตูให้เรา ชนะ วูฟแฮมตันถึงถิ่นสองประตูต่อศูนย์นะครับก็ทำให้ สถานะตอนนี้เราเป็นระดับหนึ่งแข่งสิบสี่แมตช์นะครับชนะสิบสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งยิงได้สามสิบสามเสียไปสิบเอ็ดนะครับมีประตูบวกคือยี่สิบสองลูกแต้มสามสิบเจ็ดนำหน้าแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ห้าแต้มด้วยจำนวนนัดที่เท่ากัน คือสิบสี่ เกมนะครับ ดาวซัลโวสูงสุดของทีมตอนนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนอื่นครับกัปตันโอเดนการ์ดหกประตูครับกาเบรียลเจซุสห้าประตูกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ห้าประตูนะครับบูโกโยซาก้าสี่ประตูแล้วก็กานิชาก้า สอง สามประตูนะครับมากันเยสลิสเนลสันโทมัสปาเตวิลเลียมซาลิบ้าสองประตูแล้วก็มีฟาวิโอเวล่าเนี่ยสองประตูนะก็ถือว่าเป็นการเฉลี่ยเฉลี่ยการยิงจริงๆของนักเตะของเรานะครับทีมอื่นอาจจะเป็นดาวซัลโวแบบโดดๆไปเลยนะแต่ของเราเนี่ย ถือว่าเราช่วยกันนะแอสซิสต์เนี่ยเป็นบูกโยซาก้าครับ ด้วยหกครั้ง กาเบรียลเจซุสถึงแม้ว่าจะทำประตูได้น้อยแต่ก็มีการส่วนแอสซิสต์ให้กับเพื่อน ห้าครั้งนะกานิชาก้าสามครั้งมาเตลี่สองครั้งโอเดนการ์ดสองครั้งเบนไวท์สองครั้งนอกนั้นก็จะเป็นลิสเจมอ่าลิสเนลสันวิลเลียมซาดิบาวิเอล่าแล้วก็โอเล็กซานเดอร์ชิเชนโกที่แอสซิสต์ได้หนึ่งครั้งหนึ่งครั้งก็ไปนะก็ประมาณนี้ด้วยฟอร์มอย่างนี้นะครับอย่างที่เราเห็นก็ทำให้สามารถที่จะ มิเกลเตต้าก็พูดออกมาแล้วว่าทีมเขาพร้อมที่จะลงท้าชิงกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลนี้แล้วนะก็ต้องจับตามองกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับหลังจากฟุตบอลโลกนะที่จะเตะกันวันที่ ยี่สิบ นี้แมตช์แรกนะกาตาร์กับเอกวาดอร์หลังจากนั้นเนี่ย Arsenal ก็จะมีคิวนะครับอุ่นเครื่องหลายๆแมตช์ก่อนที่จะเปิดฤดูกาลเนาะว่าเราจะ เตรียมทีมอย่างไงในช่วงของ ฟุตบอลโลกกลับมาเพราะว่าเรามีนักเตะอยู่เก้าคน ที่ไปเตะฟุตบอลโลกกับจากเจ็ดชาตินะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้รู้กันว่าตัวผมเชียร์ทีมอะไรนะครับไปสอยเสื้อมาแล้วเรียบร้อยปีนี้ขอเชียร์ทีมนี้ละกันนะบอกใบ้ให้นิดนึงว่านักเตะเราเตะเยอะสุดนะ Arsenal <laughs> อ้าว ปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งนอกจากรูปเกมและนอกจากความสมัครสมานสามัคคีนะครับสิ่งที่อาร์เตต้าทัศนคติที่อาร์เตต้าใส่ให้ลูกทีมเรื่องของการทำงานเป็นทีม เรื่องของความไม่เห็นแก่ตัวเรื่องของความไม่มีอีโก้ในทีม นะอีกทีอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ เราถือว่ามาได้ถึงจุดจุดนี้ผมยังไม่ใช้คำว่าประสบความสำเร็จนะครับมาในถึงจุดที่เราเกินคาด คืออันดับหนึ่งของหัวตาราง คือนักเตะครับ โทมัสปาเต้เนี่ย ลีเดลสัน เอโรนี่ชีเชนโก บูโยซาก้าโทมิยสุนะครับแล้วก็สมิธโลเหล่านี้คือนักเตะที่ เจ็บ นะเจ็บแล้วก็อาการที่จะหายเนี่ยคือจะต้องนานมากปกติเนี่ย นักเตะ Arsenal ก่อนจะหายเจ็บเนี่ยนานมากจริงๆนะ แต่โทมัสปาเต้ครับหายเจ็บก่อนกำหนด ในตอนเดือนกันยา จำได้ไหมแมตช์ที่เจอแมนยูตอนนั้นโทมัสปาเต้หาย เจ็บไปเลยแล้วก็หายไปทำให้แมตช์นั้นเราเราเราต้องแพ้เอาพูดตรงๆถ้าบอลนั้นมีโทมัสปาเต้เราน่าจะสู้ได้ดีกว่านี้นะครับ ปรากฏว่าโทมัสปาเต้เนี่ยกำหนดหายคือตุลา นะต้นตุลาอ่าปลายตุลาต้นพฤศจิกาด้วยซ้ำแต่โทมัสปาเต้หายเจ็บก่อนครับหายเจ็บเมื่อตอนเดือนกันยาและกลับมาได้แบบสมบูรณ์ด้วยหลายท่านคงเห็นนะครับลีเดอร์สันก็หายเจ็บนะหายเจ็บมาก่อนเนี่ยตุลาก็หาย เอโรนี่หายเจ็บเอโรนี่เนี่ยมีข่าวว่าจะเจ็บไปจนถึงปลายปีนะครับ มูฮัมเหม็ดเอโรนี่อ่ะขออนุญาตครับ กำหนดกำหนดหายเจ็บคือช่วงปลายปีเลยนะแต่เอโรนี่กลับมาตอนเดือนตุลาเฉยเลย นะแล้วก็ลงเล่นไปแล้วด้วยหลายหลายคนที่เห็นนะครับ ชีเชนโก้เนี่ย กำหนดเจ็บคือไม่มีนะกำหนดหายเจ็บคือไม่มีนะครับเขาเจ็บหัวเข่าอ่ะ อ่ากำหนดหายเจ็บมีแต่ว่าพี่แกกลับมาเฉยเลยเห็นป่ะแล้วลงเล่นแล้วด้วยลงเล่นแบบเต็มด้วย บูโยซาก้าตอนที่เจ็บจากแมตช์ที่ ลิเดนสันลงมาแทนเนี่ยมาครับมีอาการไม่ดีหลายคนวิตกกังวลเลยเฮ้ยตายแล้วน้องเล็กเราแล้วจะพลาดบอลโลกไหมปรากฏว่าอาทิตย์ต่อมาบูโยซาก้าลงมาวิ่งปลอเลยฮะนะโทมิยาสึก็มีอาการที่น่าเป็นห่วงหลายคนบอกว่าเฮ้ยจะทันบอลโลกไหมจะหายทันไหมปรากฏว่าเมื่อวานนี้โทมิยาสุบินไปดูไบเรียบร้อยแล้ว นะครับเมื่อวานนี้บินไปกาตาร์เรียบร้อยแล้วไปร่วมที่ทัพทีมซามูไรร่วมทัพญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับด้วยสภาพที่ฟิตเปี้ยเลยนะครับ ผลงานเหล่านี้เป็นผลงานของใครนะเรามารู้จักผลงานของคนนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ นะจะขึ้นรูปให้ของ คุณหมอท่านนี้ละกันเป็นหน้าปกของ อี พี นี้นะครับ ไซมอนเมอร์ฟี่ครับเป็นนักกายภาพชาวอังกฤษตอนนี้มีอายุแค่สามสิบสี่ปี นะ มีส่วนอย่างมากเลยในการที่ช่วยดูแลนักเตะทั้งเรื่องของ กายภาพและชีวภาพของนักเตะ Arsenal คนนี้ เขาเป็นใครไปจากไหนต้องบอกว่าเราตาถึง นะ หลายหลายคนทีมสตาฟเราเราถูกฉกตัวครับไม่ว่าจะเป็นหลายๆคนอ่ะจะเราถูกฉกตัวแต่ตอนนี้เราไปเอาตัวมาจากสโมสร เลสเตอร์ซิตี้ นะ ตัวของไซมอนเมอร์ฟี่เนี่ยอยู่เลสเตอร์มานานนะครับแล้วก็เราเนี่ยไปเอาตัวมาตอนที่เอาตัวมามาใหม่ๆเนี่ยมีกระแสต่อต้านนะเพราะว่า เราเรา เรามีปัญหาเรื่องของ ทีมแพทย์เนี่ยค่อนข้างมานานแล้วก็ไปดึงใครมาก็ไม่รู้ที่อายุยังน้อยเนาะอายุยังน้อยแล้วก็ ทำให้เกิดคำถามมาว่าเอามาแล้วจะมาช่วยได้ แต่นี่เขาพิสูจน์ได้เห็นแล้วครับผลงานในฤดูกาลนี้ เห็นเลยว่านักเตะที่มีอาการบาดเจ็บหายกลับมาแบบเร็วมาก หลายคนอาจจะมองเรื่องนู้นเรื่องนี้นะครับแต่ว่าผมมองเรื่องของทีมแพทย์เนี่ยของ Arsenal เนี่ยมีปัญหามาตั้งแต่ช่วงอาร์เซนเวนเกอร์แล้วเขาจะใช้คำว่า hospital bed จำได้ไหม ดิยาบี้เชฟฟาเบกัสอะไรพวกนี้จะวนเวียนวนเวียนอยู่แถวเนี้ยจนนักเตะไปไปไม่ถึงไหนอ่ะ นะ เราได้คนนี้มาครับก็จำชื่อเขาไว้แล้วกันว่าไซมอนเมอร์ฟี่นักกายภาพคนนี้แหละที่ทำให้นักเตะ Arsenal มีสภาพสมบูรณ์ฟิต แล้วก็หายเจ็บก่อนกำหนดอย่างที่เราเห็น คนนี้เคยคว้าแชมป์กับเลสเตอร์มาแล้วนะครับอยู่ในทีมเลสเตอร์ชุดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกที่ สร้างความฮือฮานะก็หวังว่าคนคนนี้จะเข้ามาเป็นจิ๊กซอว์เป็นฟันเฟืองส่วนหนึ่งที่จะทำให้ Arsenal ของเราประสบความสำเร็จในฤดูกาลนี้นะก็นอกจากผลงานแล้วก็อย่างที่บอกครับสภาพแวดล้อมอาหารการกินเห็นไหมอาหารการกินเราพลาดไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย เดี๋ยวคงจะต้องมีการคุยสอบสวนแล้วคงมีรายงานออกมาแหละว่า ไปกินอะไรเข้าไปทำให้นักเตะมีอาการอย่างนี้โดยเฉพาะกรานิต ชาก้านะครับหลายๆคนแซว นะหลายๆคนแซวก็บอกว่าไปทำอะไรมาพี่ชาก้ากูขี้แตกเลย <laughs> นะครับก็ น่าจะหายทันนะน่าจะหายทันไม่มีปัญหากับทีมสวิตเซอร์แลนด์แน่นอนนะครับนี่คือผล สรุปรวมของผลงานฟุตบอลของ Arsenal ในช่วง สิบสี่ แมตช์แรกที่ผ่านมานะครับ ผลงานอย่างนี้นี่เองทำให้ไม่เป็นที่กังขาแล้วว่า Arsenal เป็นทีมที่พร้อมที่จะท้าชิงกับแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างแน่นอนแข่งมา สิบสี่ นัดมี สามสิบเจ็ด แต้มจะให้หงอหงอจะให้มีความออกตัวแบบอู้ยิ้มเจียมเจียมคงไม่ละครับ ผมละว่าหลายท่านทุกคนก็มองไปที่ไกลกว่าแน่นอนตัวผมเองผมก็มองไปที่ไกลกว่าแน่นอนใครจะแซะใครจะยังไง ไม่ต้องสนใจครับทีมใครทีมมันเนาะรักของใครก็รักของมันเรารักของเราแล้วก็รักของเราเชียร์ของเราประมาณนี้TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับ ช่องของคนรักฟุตบอลช่องของคนรักทีม Arsenal นะครับใครไม่รักก็มาเป็นแฟนคลับกันได้นะใครอยากจะเข้ามาคุยพูดคุยกันแลกเปลี่ยนกันได้หมดเลยนะครับหลังจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป เราจะเข้าดาว World Cup Fever แล้วนะครับก็ทั้งๆที่ก็ยังไม่รู้เลยว่าประเทศไทยเราจะได้ดูการถ่ายทอดสดไหม ต่อให้ไม่มีการถ่ายทอดสดผมก็เชื่อมั่นในฝีมือของพี่น้องของเราครับว่า เราจะหาทางดูได้ตามช่องทางต่างๆอย่างแน่นอนแต่คิดว่าเมื่อถึงจุดนั้นก็คงจะต้อง นะมีแหละมีมีเจ้าภาพใหญ่มาให้เราดูแหละแล้วก็ พรุ่งนี้เป็นต้นไปเราจะมาคุยถึงเรื่องของ ทีมชาติต่างๆที่มีนักเตะ Arsenal เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับช่อง TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับช่องฟุตบอลช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยนะติดตามทางเพจ Facebook Arsenal เหมือนกันเลยTeeHuay Arsenal แฟนคลับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับเหมือนกันแล้วก็เพจผู้อุปถัมภ์ก็คือTeeHuay กรอบๆนะครับทาง Facebook ได้นะสั่งจะสั่งจะออเดอร์อะไรทางนั้นได้หมดเลยยินดีนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณที่สุดเลยที่ตอนนี้ยอด Subscribe ทะลุแล้ว จบปีนี้ทะลุสักพันนะโอ้โหจะกอบขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยแล้วก็ จะตั้งใจทำสิ่งดีๆพูดคุยกับพี่น้องทุกวันนะครับสำคัญคือเราปลอดการพนันนะครับพบกัน อี พี หน้าสวัสดีครับ